สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่บ้านครับ อยู่ร้านครับ บ่ได้ไปไสนะครับเนาะ ก็เลยสิพามาเบิ่งการทำงานของดาราประจำช่องนะครับ <laughs> มาเบิ่งครับ แต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับเนาะ ครับ นี่คือกระบวนการหรือขั้นตอนการเฮ็ดเสื้อเพื่อส่งลูกค้าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเสื้อประมาณ เสื้อใส่เป็นที่ระลึกในงานเกษียณ แม่นบ่คุณตุ๊ก
จ้ะ
ครับ เห็นบ่ครับ คือการเฮ็ดอัดความร้อนนะครับ ใส่โลโก้ ทางหลังมีหยังบ่ เฮ็ดแต่ทางหน้าบ่
สกรีนหลัง
อ๋อ สกรีนทางหลัง แต่ทางหลังบ่ทันสกรีนแม่นบ่ เอาแกะโชว์จักโตนะ แกะโชว์หนึ่งตัว ตัวที่อัดโลโก้แล้ว ครับ หลังจากที่เราได้โลโก้มานะครับ เราก็มาวางทับลงไปบนตัวเสื้อเนาะ แล้วก็ใช้ความร้อน ร้อนถึง 160 องศานะครับ อัดเป็นเวลา 10 วินาทีใช่ไหม
จ้ะ
ถึงไหมล่ะ
จะค่อยไม่ถึง
เอา คุณอัด 8 วินาทีเองนะเมื่อกี้
จ้ะ
ทำไมไม่อัดให้ถึง 10 ล่ะ มันจะอยู่ไหมเนี่ย อยู่อยู่เนาะ อยู่ทนทานใช่ไหม
อยู่ทนทาน
โอเค โอเค อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ โอเค อัดโลโก้ อัดอะไรเข้าไปเนาะ อัดรูปคนรูปอะไรก็ได้ใช่ไหม เออ สวยงาม สวยงาม วันนี้ส่งงานเยอะไหมวันเนี้ย
เยอะจ้ะ
เยอะอยู่เนาะ ครับ เราจะมาดูทีมงานสกรีน หลังจากที่ได้เสื้อนะครับ มาแล้วนะครับ จากหน้าร้านนะครับ เราก็จะเอามาทำสกรีนด้านหลังนะครับ สาวๆ กำลังทำบล็อกสกรีนเนาะ อันนี้อยู่ในกระบวนการทำบล็อกสกรีนนะครับ ขอดูเสื้อที่เตรียมสกรีนสิ อันนี้คือยังไม่ได้สกรีนเนาะ โอเค แล้วตัวนู้นน่ะ ตัวยี่ห้อนั้นน่ะ โอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้สกรีน ดูข้างหน้า ข้างหน้าใส่โลโก้แล้ว อันนี้คือเสื้อด้านหลังโล่งๆ เนาะ เตรียมสกรีนเนาะ โอเคครับ ยอดเยี่ยมมากเลย